ที่กูเดินมาจากสถานี สุดถนนแล้วเลี้ยวขวาแล้วเดินอ้อมโลกมานั่นน่ะ ผิด <laughs> คือกูเลี้ยวซ้ายมาเว้ยแล้วก็ ทะลุสวนเนี่ย แล้วก็ถึงเลยไอ้เหี้ยนี่กูเดิน อ้อมทำไมเนี่ย เดี๋ยวแล้วคือแบบ ตรงไหนเป็นจุดที่กูจะถ่ายรูปปราสาทเชี่ยนี่แล้วสวยวะ ไม่มีเลยเหรอ กูถ่ายข้างหน้าไปกระปิดกระปอยเองอะ ซากุระก็ยังไม่บานอะ เซงชุง ส่วนตรงนี้ที่ supposed to be ซากุระฟูฟ่องแม่งก็ เป็นซากุระฟอดแฟต บ้านแบบ มะหลอมมะแหลม โอ้ย นี่คืออะไร นี่คือหน่อซากุระ อากาศก็ร้อนจะตายห่าทำไมไม่บาน เข้าทางไหนวะนี่คือทางเข้าปะ จนปัจจุบันนี้แล้วกูยังไม่เจอทางเข้าเลย บอกแล้วให้ทำการบ้านมา ดูดิ ลงรถ 8:30 เนี่ย นี่ 9:30 แล้วเนี่ย คือซากุระไม่อยู่ไม่ใช่ ปราสาทมันอยู่ด้านขวาแหละแต่กล้องกลัวอยู่ด้านซ้าย หันให้เห็นนิดนึง ถึงแล้วจ้า himeji Castle เพียงแต่ว่า ทำไมพวกเขาฉลาด มีกูโง่อยู่คนเดียว กูหิวน้ำอ่ะ บนนั้นมีอะไรขายบ้างหรอ We are Scope กูซากุระแบบตรงนั้น มีอะไร ห้ามบินโดรนนะจ๊ะตรงนี้ ปรับ 100,000 เยนนะจ๊ะ ปราสาทเปิด 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็น อ๋อเหรอ อ๋อนี่ทางเข้า เดี๋ยวนี่กูไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ กูควร เป็นต่างชาติไหมเผื่อจะได้ลดราคา เฮีย Adult 1,000 เยน Japanese Garden ตอนนี้หน้าตาเป็นยังไงวะ ฮะกดไปเถอะ Adult 1,050 Content ถูกต้องไหม Adult 1,050 จ้ะ Cash โว้ยเมื่อไหร่จะได้จ่าย <laughs> อ่ะ เอาแบงค์พันไปแดกก่อนหนึ่งที เดี๋ยวกูหาเหรียญ50ตามไป มี เหรียญ15เหรียญไหม โอเค 1 2 3 4 5เป็นเครื่องขายตั๋วที่ไฮโซที่สุดตั้งแต่กูเห็น มาเลยเนี่ย ครบครัน โอเค อ่ะนี่บัตร Combine Ticket ราคา 1,050 เยน
はい、ありがとうございます。半券なくさず
ありがとうございます。มีภาษาอังกฤษให้กูยนไหมすいません。英語のパンフレットはありますか？ <laughs> すいません。はい、はい。ありがとうございます。
失礼します。
อ่ะ เดินเข้ามาในปราสาทในบริเวณปราสาทละ ตรงนี้เป็น กำแพงปราสาทมั้ง กำลังจะเดินผ่านประตู กูอยากเซลฟี่สักทีหนึ่ง ชอบความกำแพงตรงนี้ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมวงกลม แม่ง เป็นที่มาของ จอย PlayStation ด้วยป่ะ
バリアフリー、そう、まあ、そういう観点で言えばバリアフリーかもしれないけど、知らない階段しかないから、エレベーターはないから。
อ่ะสวยสวยกูรู้ละ อ๋อโอเค ข้างในเริ่มบานแล้วเว้ย เออใหญ่ว่ะ ที่นี่ น้องผู้ชายสามคนนั้นเนี่ย สองคนเป็นแฟนกันและอีกคนหนึ่งเพิ่งโดนเมียทิ้งใช่ไหมคะ
団子。白かぶった団子。
นี่กูควรเดินไปทางไหนเนี่ย แพมเฟลตเมื่อกี้มีบอกกูไหม